ตอนนี้ขอนั่งสมาธิก่อน โฆษกประจำสำนักสีเหลืองกำลังออกมาบรรยาย ใครที่เป็นแม่สีอย่าลำวงนะคะ จ้า จ้า เขามาเชียร์ตัวนะ เออนะเออนะเล่นกันเข้าไป สีนี้มาเพียงแค่1กับ2สวัสดีค่ะ
นี่ขึ้นมือขึ้นมือพร้อม พร้อม อัพนับ 1 2 3 4 5 6 7 8มานครไทยมานครไทยพร้อม พร้อม 3 4นครไทย นครไทย นครไทยไม่ทำ ชะตาชีวิตชะตาชีวิตพร้อม พร้อม 3 4
แรดเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง เป็นสัตว์สงวน หาดูยากแต่ตอนนี้หาดูง่ายณสนามท้องนี้ <laughs>
โอ้ย โค้ชขอบคุณโค้ชขอบคุณพร้อม พร้อม 3 4
Y E L O W.